เราจะมาเล่น Roblox แบบที่เขาบอกว่าอันนี้มันจะลื่นนะทุกคน เออลื่นจริง เออ ไอ้ นี่นะทุกคน อึบอ่าอึบอ่าโอเค เราก็กระโดดไปต่อนะทุกคน อาจจะมีเพื่อนบังไปนิดนึงนะคะแต่ก็ก็ไม่เป็นไรอ่ะมาอยู่ตรงนี้แล้วนุ่นเขามาอยู่ตรงนี้กันหมด โซบะโซบะ โซบะโซบะ มาแล้วโซบะ ปักโซบะ โอเคโซบะมาแล้วนะทุกคนเอ้ยหยุดหยุดหยุดช่วยด้วยช่วยด้วยโอเคไปต่อโอ้ยเนาะนี่มาสีเมมึง อาจจะไม่ได้ยินนะทุกคนเราอะไม่ได้ยิน คำว่าโซบะโซบะนะ โซบะมาแล้ว เฮ้ยมึงกระโดดมาทำไมวะโซบะแม่งยังไม่มาเลยเอ้ย อ๋อมันมีเวลาให้นะ เอาบอกเจ็บเลย โซบะมาแล้วโซบะจะมาแล้วโซบะจะมาแล้วโซบะจะมา
Soba so.
ไอโซบะมันมาจะมาแล้วนี่ไงโซบะกันตู
Soba so.
ขี่ไปกันเถอะ
Soba so.
โอ้ยจะไปเล่นได้วะด่านเนี้ย เราจะไปเล่นได้วะ
Soba so.
เล่นไม่ได้ เราจะเล่นโซบะจะโซละ จะไปถึงตรงไหนวะเนี่ย โซบะโซบะ โซบะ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 มันยังไม่มานะอีกที่ยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสองเลย เรามาแอบเขามาแอบ โอ้ไม่ว่าเราเรามันอยู่ไหน นี่นี่โซบะที่เขาบอกโซบะอ๋อมันคือมันคือลูกชิ้นนะเมื่อกี้มันคือลูกชิ้นโซบะโซบะ โซบะโซบะ มันกำลังจะมา ในสองหนึ่งศูนย์
Soba so.
โซบะมาแล้ว
Soba so.
ไปละ เขาไม่ได้บอกนะว่ามันจะมากี่ก้อนนะทุกคนแต่เราไปก่อน
Soba so.
อ้าย อ้ายมึงลูกอ่ะ โอ้ย จะบ้าแหละจะบ้าตาย เพราะเพื่อนผลักนี่แหละเออ เออมันจะบ้าตาย มันจะบ้าตาย ด้วยมีจะบ้าตายอ้ายเราจะบ้าตายโอเคไปเปิดร้านโซบะดีกว่านะคะ อุ๊บ เราสามารถซื้อได้หรอ เฮ้ยโซบะ ว้าว <laughs> โซบะจริงๆนะฮะ ถ้ามายืนเนี่ยเราจะโดนไหม มา
So bakso.
โซบะแล้ว
So
ไม่โดนจ้า ไปเลยบาย
So bakso.
เฉียบแล้ว
So bakso.
มาสีมีโอ้ยบดรกุย บด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปทางนี้ด้วย อุ้ยอุ้ยเดินไปได้อะ ช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวตาดีกว่าสไปส์ไปกินโซบะกันก่อนนะคะ เออไปเลย โซบะกำลังจะมา อืมเรามากินโซบะกันเถอะ โซบะกำลังจะมาค่ะ สองหนึ่ง
So bakso. So bakso. So.
ตอนนี้เราก็ออกแมปมาแล้วนะทุกคน แต่เรายังไม่รู้ว่าจะเล่นแบบไหนอ่ะ อู้เล่นนี้ดีกว่าดิโคตรสนุกนะจ๊ะทุกคน จะมีเพื่อนเล่นตอนนี้ ทุกคนเราต้องมาก่อนว่าอยู่ อย่างแรกเราก็มาเปลี่ยนสีตัวกันก่อนนะจ๊ะ โอ้ยอะไรหนาดิโอ้ เราก็เปลี่ยนสีแล้ว ไปกินจ้า มันจะไม่มานะ ว้าวมีเพื่อนไปรอแล้วหนึ่ง อันนี้ลูกมันนะคะ โอ้ว้าวไม่เห็น โดนแล้ว ไม่รู้มันอยู่ตรงนี้อ่ะ ด้วย พี่ด้วยน้อง ไอ้น้องช่วยพี่ด้วยไอ้น้อง โอเคเราก็คือตัวสีเหมือนเดิมเดี๋ยวพอเราออกเข้าไปก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลทุกคน ไอ้น้องช่วยเรา โอ้ยตัวอะไรอ่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้กระโดดฮัลโหล ฮัลโหล อยู่บ้านด้วยอ่ะ ไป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  เรื่องนี้ก็แล้ว ฮัลโหล อะไรอ่ะ ตายกับจุ๊บเนี่ย อะไรขี่ไปไหน สามารถเปลี่ยนตัวได้ เราเอาเสื้อส่วนคนซ้ำไซ เออมีสี มีสีฟ้านะ เออ มันเป็นสีน้ำเงิน เอ้ยไม่เอา สีฟ้า สีฟ้าไม่เลยซ้ำสีไม่รู้ เออเอาสี เอาสีฟ้า เออ โด โด โดได้อ้อยสีแดง แซมองแทงโอเคเป็นสีฟ้าเรียมจะใส่สู้ใส่ฟูแล้วมันจะเป็นสีอื่น แค่นี้ จะพูดมาทำไมโอ้ยโอ้ย มันไม่เป็นมันอยู่ อยู่ในกระโปรง เอ้า ฟ้าด้วย อู้ เลย มันมาแล้วมาแล้วเจ้าเด่น นี่ ทุกคนนะทุกคนทุกคนต้องนอนดูนะแล้วก็เอียงหัวไปนะ ไปทางขวา ไม่มันจะดูไม่ได้นะทุกคนโอ้นี่ไงชื่อเรา นี่นะไปเอฟได้นะ E K P F G ห้านะ เขาไปได้ตรงนี้เลยทำไมโง่ไหม โว้มาเร็ว โว้เบื่อ แล้ว ไปรอบมันดิกูจะได้ไปโอเคมึงไปกันหมดเลยนะจะจะกูจะกูกูจะไป เอ้า เอ้า ไป เชื่อ เชีย มีทางแล้วช่วยด้วยเราหัวหมูเราหัวหมู โอ้ยจะพาน้องสาวไปเป็นเป็นเป็นแต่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 โมเดอ ที่จะพาน้องสาวไปร้อยยี่สิบ เมื่อเกิดมาเป็นสีน้ำเงินไอ้สีฟ้า ที่จะพาน้องสาวไปเป็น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 ไปมาเด้อใจที่จะพาน้องสาวไปจะรอยี่สิบ ไปมา พาน้องสาว จะมาเด้อโอ้ เดี๋ยวไปลงซาบิไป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 กันกันกันโมทองไปเรียกไปกูก็รับไปสลองสิบ เราสามสิบเอาไว้โนบอกใจ นี่นะก็ไปเอฟเอได้นะทุกคน อีกทีนะ E K P F G ห้า อู้ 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 โอ้ โดน อยากไปอ่ะอู้อยากไปอ่ะอู้อยากไปอ่ะ ไปก็ไม่ได้ ไปก็ไม่ได้ด้วย ไม่อะไรไม่ได้โอ้ย ไปไม่ได้จริง ว้า ไปแล้วไปแล้ว ว้าว โอ้ โอ้ย จะบ้าร้องร้องร้อง นี่นะ นี่คือชื่อเกมนะช่องของเป็นทางการนี่นะ ช่องนะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเกมพิมพ์ชื่อเกม เราพิมพ์อย่างนี้ไปเลยนะมันก็จะเป็นรูปแบบ วิ่งแบบว่า อะไรอ่ะ บอร์ดอีเวนต์ไม่มีอะไร เอ้ย เห็นไงวะ จะพาดูเธอบินมันมันบินเป็น ไว้ จะพามองตาระบุ ร้อยสิบ ร้อยสามสิบ ของของพี่ ช่วยไม่ในโนนสมใส่
I'm sorry, every follow me.
ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคนสำหรับใครที่อยากจะเล่นตามก็ เดี๋ยวจะกำหนด ชื่อให้ เอ่อ ตอนนี้นะคะ นี่นะมันชื่อลิงมดตะยูนะ ลิงมดตะยูนะทุกคนลิงมดตะยูโอเค แล้วก็แบบเมื่อกี้ที่เล่นไปก็ชื่อแมป อันเนี้ย ก็ไม่รู้นะว่าเป็น Tower สามอะ Reborn Tower สาม นะ ก็ ไปเล่นกันได้นะสำหรับทุกคนทุกคนนะคะเดิน ก็ขอ จบคลิป ขอ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย